เมตตามหามงคลแด่สาธุชนศิษย์หลวงพ่อคูณ หลั่งไหลกันมาทำบุญและพรหลวงพ่อคูณขอให้รวยให้รวยรับแจกวัตถุมงคลแล้วปะพรมน้ำมนต์สาธุชนพระช่วย เดินสายปลอดภัยไปได้สวยค้าขายร่ำรวยดังถูกหวยเบอร์ใหญ่เพียงหลวงพ่อคูณช่วยคุ้มช่วยคุ้มอุ้มเอาไปแช่น้ำมนต์
ถึงเวลาต้องเปลี่ยน ถึงเวลาต้องเปลี่ยน กราบเรียนมายังพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลโคคลานที่เคารพรักทั้งหกหมู่บ้านครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้โปรดเลือกนายอิศวรงามสอนหรือรองหนึ่งเบอร์หนึ่ง อิศวรงามสอนหรือรองหนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคคลานของเราในครั้งนี้เลือกคนคุณภาพมีความรู้มีประสบการณ์อดีตรองนายกอบตโคคลานที่พ่อแม่พี่น้องรู้จักดีมาสมัยนี้ขอเสนอตัวลงสมัครรับเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคคลานหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องคงให้โอกาสดีๆให้โอกาสคนใหม่เลือกเป็นนายกคนใหม่ของเราเลือกนายอิศวรงามสอนเบอร์หนึ่งนายอิศวรงามสอนเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งคนคุณภาพพร้อมทีมงานบริหารดังนี้ หนึ่ง นางอรไทยชุมวิจารณ์หรือรองติ่ง สอง นายแก้วไพฑูรย์หงสาหรือรองแก้ว สาม นายพิษณุชัยแสงโพดาหรือปั๊มกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจจะทำให้โคคลานดีกว่าเดิมดีกว่าเดิมด้วยนโยบาย หนึ่ง จัดทำร่องระบายน้ำให้กับชุมชนที่มีน้ำท่วมขัง สอง จัดการเก็บกวาดทำความสะอาดที่ทิ้งขยะบ้านโคคลานทุกเดือน สาม ซ่อมแซมผิวจราจรคอนกรีตและลูกรังเส้นทางที่ชำรุดเสียหาย สี่ ถนนที่ได้รับความเสียหายเนื่องจากอุทกภัยต้องได้รับการแก้ไขซ่อมแซมอย่างทันที ห้า ปรับปรุงซ่อมแซมระบบไฟฟ้าประปาหมู่บ้านต้องมีความพร้อมใช้งานได้ตลอดเวลา หก เพิ่มพูนความรู้และศักยภาพให้กับอสมด้วยการจัดทัศนศึกษาดูงานโดยเฉพาะ เจ็ด ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กต้องมีอุปกรณ์สนามเด็กเล่นสื่อการเรียนการสอนและอาคารสถานที่ที่ได้มาตรฐานเทียบเท่าเอกชน แปด สร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างฝ่ายบริหารกับฝ่ายปกครอง เก้า ส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมกับทุกกิจกรรมของอบต.รวมตลอดถึงนโยบายที่คิดว่าดีมีประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนเราพร้อมขับเคลื่อนสู่การปฏิบัติอย่างเด่นชัดแน่นอนครับหากท่านเลือกนาย Iswar งามสอนเบอร์หนึ่ง Iswar งามสอนหรือรองหนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งพึ่งพาได้จริงไม่ทอดทิ้งประชาชนเข้าใจปัญหามีความรับผิดชอบสูงเพราะเราเชื่อว่าการเป็นนายกอบต.ที่ดีต้องไม่นิ่งดูดายใส่ใจปัญหาความทุกข์ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนยินดีรับฟังความคิดเห็นข้อเสนอแนะจากทุกๆท่านเพื่อเป็นแนวทางในการกำหนดนโยบายและการพัฒนาสร้างสรรค์อย่างตรงจุดตรงประเด็นแน่นอนครับเข้าใจงานรู้หน้าที่พี่น้องมั่นใจได้เลือกนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคคลานในครั้งนี้ให้โอกาสคนใหม่เลือกคนใหม่ได้เป็นนายกอบต.โคคลาน นานแล้ว ที่ตำบลโคคลานของเราต้องการการพัฒนาอย่างสร้างสรรค์เป็นรูปธรรมแก้ไขปัญหาอย่างตรงจุดตรงประเด็นบนหลักการธรรมาภิบาลเราเชื่อว่าตำบลโคคลานของเราจะเจริญรุ่หน้าพัฒนาไปได้ด้วยดีอย่าลืมอย่าพลาดวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้พี่น้องชาวตำบลโคคลานทั้งหกหมู่บ้านพร้อมใจกันเลือกเบอร์หนึ่งนาย Iswar งามสอนหรือรองหนึ่งเบอร์หนึ่ง Iswar งามสอนหรือรองหนึ่งเบอร์หนึ่ง Iswar งามสอนเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจจะทำให้โคคลานดีกว่าเดิมเลือกเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคคลานบ้านนี้เมืองนี้ดีแน่นอน